เออเอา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 ซะว่าจังสิ
อย่าไปว่าทาเองเทเองผสมเอง
ทาเองนักเลงพอ
ทาเองเลยพอ ทาสี
ไม่ต้องไปกดแห้งถ้ากดแห้งมันเป็น
ลุงลุงให้เพิ่นเมนูเพิ่นเบาอีกแล้วลูกเออจังสั่นเลยลูก
เออแต่ยังบ่เก็บ
เห็นบ่ถ้ามันแห้งปุ๊บเราจมมาเก็บก็ได้
ได้
มันเป็นเศษ
แต่ละคน
มันต้องมาต้องไปรีดแห้ง
ขาวหมดต้องอีกต้องอีก
มันต้องรีดแห้ง
ทาสี
ลงสีแล้วงามครับเนาะ
เพิ่นประสบการณ์ห้าสิบปีได้ลูกจะเถียงเพิ่น
เขาแซงโตยี่สิบปีดิ
โอ้สามห้าสิบปี
ปี
เกิดมาของพ่อทำแม่ก็เกิดเล่นนะ
ขอยเป็นให้ลุงบ่ขอยเป็นแต่ยังบ่เกิดบน อันนี้
ใครจะสู้ลุงก็ได้หรอกลุงประสบการณ์เทื่อนี้เทื่อเดียว
เอาไหมมากินป่ะ
เอามาตั้งไว้นี้บอกอะไรเอาไว้ก่อน
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
นวดที่ไปให้จ้าเรา
เอาไหมเอาไหม
ทะเลาะทะเลาะกัน โอ้ยนวดถือไปให้จ้า โอ้ย โอ้ย โอ้ย
หนูนี่เล่นสงกรานต์นะเมื่อกี้ เอ้าแตกแตกเป้าเหรอแตกเป้า แตกเป้า
เอาอะไรเอาอะไร
นี่ครับ
คนบ่เหยียบ
เนาะ
เดี๋ยว
อย่าสาดอีกเด้อ
สาดแล้วคอยหัวอย่างเดียว
เหนียว
เดี๋ยวตั้งกล้องคนเหนียวบ่หรอก
แถวเฮ็ดรถนะฮะเราเฮ็ดรถ
นี่นะครับหนูนี่เอา
ให้ที่ตำอีกมามาตำ
น้ำเก๊กฮวยนะครับน้ำเก๊กฮวยไปให้
กินไม่ได้ดอกมันท่าสีอยู่
ไปซื้อบอลลูกอันนั้น
ตั้งไว้ตั้งไว้
จะจริงแห้งเด้อไหมมันสีเดิมเด้อ
น้ำกระท่อมแม่ค้ากลับ
สี
เอาใบสด
ผสมพอดี นัว
ยำกินกุ้ยกุ้ยเดี๋ยวน้ำ
มาสดเป็นโค้งเลย
โอ้ใส่
โอ้สูงเนี่ย หน้าโค้ง
โอ้ยเดี๋ยวสิเดี๋ยวจะขวบลายงานหลาย
ผมเนี้ย
อยู่ในนี้
สีดีกับสามชั่วโมงสีแห้ง
ข้าวบางเอาให้แค่หนา
กินน้ำก่อน กินน้ำ
เอาเสิร์ฟนู้นหน่อยเสิร์ฟนู้นหน่อย นี่นะครับ
น้ำสาด
โคกโคกโคก
มาเอามาขวดเลย
นี่
ใส่น้ำแข็งกินตัว เออรู้
ไม่ต้องใส่น้ำแข็งแล้ว
ใส่
ครับขอโทษครับ
นี่นะครับแผนกบริการนะครับ
เออกินไปเถอะ
บักย่อมหวาน
แม่นมะเขือเทศนะ
บักซีดานั่นแหละ
พริกหวาน
แต่ว่ามันเป็น
ว่าเรามะเขือเทศหรอ
เอ้าจะทิ้งเฮ็ดหยังหนอ
บักเล่น
มันกินแบบนี้บ่แซ่บ กินสลัดคือ
ยังไงเจิมเราป่ะ ไอชิด เจิมเราป่ะ
ขอบคุณนะคุณยายแดงทำไมบ้านชิดประตูเยอะจัง อ๋อมันเป็นแบบเก่ามันเป็นของเก่า
อ๋อสองแก้วเลยป่ะเนี่ย
ตัวเหลือง
ของผู้ใดนะ
ขอบคุณนะคะคุณยายดีขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะพี่
ลุงลุงพักโชคแล้วลุงพักโชคแล้ว
เดี๋ยวไปช่วยนั่นแหละนั่นแหละที่นู้นเลยเต็ม ไอ้ นั่งร้านแล้วจะใช้ไหม
ไม่ครับลุง
ไปมา
ไม่ใช้เลยครับนั่งร้านจบ
สุภาพสตรีมาช่วยกันแกะนั่งร้านออกไปหน่อย
เก็บเก็บ เป็นรองพื้นนะครับ อีกชั้นหนึ่งใช่ไหมครับลุง แค่ลองแค่ลองพื้นก็ดูแบบเนียนแล้วนะครับเนี่ย
ฝา ฝานั่นไปไหนโน่ ฝาบางสีนะมันปิดไว้ไง เออแล้วกันเตะความเลยโอ้ยคุณเอา ฝาสีไหม ฝาสีที่มีมาปิดไว้นะ กูหลับตั้งอยู่ใกล้ๆเริ่มเบิร์ดที่
เหลือ เหลือดีกว่าขาด นี่นะครับล่าสุดเนาะ หลอดไฟเห็นมาเนี่ยยันลงมาเนี่ย หลอดไฟก็มีสองสองหลอดนะครับ ภายในห้องนี้
โอ้เนาะ
เอาละปั๊มกันแล้วปั๊มกันแล้ว
การไม่พ่อหรอกเมื่อ
ใส่อีกใส่อีก โอ้เฮฮาเดี๋ยวเราข้างนอก
โอ้ยก็นั่งคนเดิน
ทำฝ้าแล้วก็ลงสีนะครับก็จะทำให้เหมือน เหมือนห้องสว่างขึ้นนะครับ ทาสีขาว
มีมิตินะ
ครับมีมิติ ต่างกันนะครับกับกับการที่ไม่ทำฝ้านะครับก็จะเห็นแต่หลังจากสีสังกะสีนะครับ
เอ๊ะกลับเย็นเหรอ
บายบายเนี่ยนะ
กลับเร็วไก่
หมดละกับ สามสี่โมงหมดละ ลุงก็น่าจะ หกโมงเนาะ
ค่ำ
อืม กวบเก้า <laughs> กวบเก้าวันนั้นก็สี่ทุ่ม
เสร็จไปก็กลับไป
ก็ดูเนื้องานนะครับดูเนื้องาน
ปลาสลิดเหรอ
เพราะว่าเออ ปลาจะไม่ดี
แต่เบิ่งใจมันแง่แล้ว
ลงปลาป่ะ
เออไปใจลงปลาก็
สู่ สู่บ้านนู้นได้เลย ฮะ นี่นะครับอัปเดตล่าสุดนะครับผมให้ดูรอบๆเลยนะครับ ในตัวบ้านของแม่ย้อยนะครับ สว่างมากนะครับ ถ้ามาอยู่ข้างในห้องจะรู้สึกว่าสว่างมากๆ